ไม่มีเงินจ่ายค่าของสั่งแก๊ปเนี่ยเขาจะมาส่งเมื่อกี้นี่
คือมีของฟรีก็บ่กิน
โอ้ย ของฟรีกับของซื้อมาจากคนละอย่างบ่มีเงินจ่ายเดี๋ยวบุ๋จะเฮ็ดจังไดหรอกตอนนี้ไม่มีไผมาลงละครเลยมีแต่ครูคนเดียวเลย
เป็นยังไง
ขอยืมแน่1,000
อย่ามาบอกเรื่องเงินอยู่นี่บ่ได้มีเงินมานะ
โอ้ยบ่เห็นหน้ากันตั้งนั้น
อย่ามาบอกเรื่องเงินเนี่ยครับมันจะผิดกันอย่ามายืม
บ่ ขอยืมแน่1,000นี่ขึ้นอยู่หรอกอีก2 เดือนเฮ็ดงานได้เงินนี่
บ่มีเงินมันจะผิดกันอย่าบอกเรื่องเงินเนี่ยครับ
1,000 เดียวครู1,000
ก็ยังบ่มีเงินใส่ค่าใช้จ่ายคู่กับสูงค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายคู่กับหลายอหย่าง
ครู ว่าเจอตะหมักหลายมือก็รอแท้ หน้ากระใส บอดบิ๊กเนี่ยบ่รอซ้ำคู่เลยเด้อีหลี
อีดีเจ
หนุ่มโหดอยู่ร้านนั้น50 คนอ่ะบ่รอซ้ำคู่เลยโอ้ยเฮ็ดงานเดี๋ยวคิดพอแต่หนาคู่ว่าโอ้ยเขายังคู่รอคือคู่แหน่ หน้ากระใสผมยาวเราก็รอแท้เนาะ
บ่อีหลีติ
เว้าอีหลีนี่แก้เพิ่นหาแล้วบ่มีเงินเลย
สร้างแงแบบน้ำตาล
จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ
1,000มันพออยู่บ่ล่ะ เอาไปนับเอาเหลือเท่าไหร่ก็จะค่อยมาขึ้น
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยรอคักรอคัก
มันรอขึ้นอีหลีติดตาม
แม่ครูไปก่อน
เออขาเหลือยังไงมาบอกเด้อขันบ่พอ